ยบลูเบอร์รี่พ่อแม่พี่น้องบลูเบอร์รี่อย่างหลายเลย มื้อนี้เฮามาบ้านพักตากอากาศ มาเล่นวอลเลย์บอลเหี่ยแตกเมื่อยละ มาเก็บบลูเบอร์รี่พักผ่อนจักหน่อยค่อยเล่นต่อแซ่บบ่บลูเบอร์รี่
หืม
แซ่บบ่แซ่บบ่อร่อยบ่บลูเบอร์รี่อร่อยบ่บอกว่าแซ่บบ่แซ่บครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับบลูเบอร์รี่แซ่บหวานหวานหวานอมเปรี้ยว Søt og sur. โอ้โอ้ยดูดูดูต้นนี้โอ้ต้นนี้ดกมากสุกเต็มเต็มเลยเห็นไหมเก็บบลูเบอร์รี่ใส่ปากกับของหมดเอาช่วยแม่เก็บบลูเบอร์รี่ว่าสั่น
หืม
เก็บเขาตะปากกับของ Ferdig? ฮะ
Nei.
ดอกไม้โอ้ยดอกไม้ ดินดีมากอวบมากเลย มาถึงบ้านพักตากอากาศแล้ว เรามากันสี่คน ตื่นเพิ่งตื่นมาถึงเพิ่งตื่น โอเค gå gå Kom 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 Nå er jeg filmet. Kom. Kom her, da. Jonas? Jonas, kom. Ta imot.
Det er lite luft i den ballen.
Ja, men det gjør ingenting. Bare spille som vi har. Prøve holde lenge mot deg, ikke miste. Her kontrollen kommer mot meg, og det kommer mot deg. Ha det sånn. Hvorfor? Du vet det, hvorfor?
Hæ?
Hånda du går jo sånn. Du ser meg. Hånda sånn. Kommer inn i hullet skikkelig. Eller en fram, en bak.
Solbriller.
Nei, du kan på andre sida. På den sida. Så var det.
โอ้ย บลูเบอร์รี่พ่อแม่พี่น้อง บลูเบอร์รี่อย่างหลายเลย มื้อนี้เฮามาบ้านพักตากอากาศ มาเล่นวอลล์เล่บอล เหื่อแตกเมื่อยละ มาเก็บบลูเบอร์รี่พักผ่อนจักหน่อยค่อยเล่นต่อ ช่วงปิดเทอมเนาะค่ะ ช่วงปิดเทอมหากิจกรรมเฮ็ด ยังบ่ได้กลับเมืองไทยปีนี้ ลูกชายอยู่บ้านพักตากอากาศ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเล่นบ้านพักตากอากาศ เฮามาเก็บบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ สุก กำลังสุก เก็บ เก็บอยู่ในเก็บ Det var litt sånn små บลูเบอร์รี่ ลูกบลูเบอร์รี่น้อยๆ มันอยู่ในนั่นเนาะ บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็น้อย แต่ส่วนมากจะน้อย Volleyballen kan bare ligge, pause. Kan du slappe av volleyballen. แซ่บบ่ แซ่บบ่โยนัส แซ่บบ่บลูเบอร์รี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ อร่อยบ่ บลูเบอร์รี่อร่อยบ่ บอกว่าแซ่บบ่ แซ่บครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับ บลูเบอร์รี่แซ่บ หวานหวาน หวานอมเปรี้ยว Sur og søt. Søt og sur. โอ้ย ดู ดู ดูต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ดกมาก สุกเต็มๆ เลย เห็นไหม เห็นไหม ให้ลูกชายไปเอาที่ใส่แล้ว เดี๋ยว
Det var større, det.
เดี๋ยว ได้อาหารหลัง ของหวานละ ของหวานกินกับอาหารละ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เยอะมาก โอ้ย อย่างดกเลย โอ้ย อย่างดกเลยบลูเบอร์รี่ เก็บบลูเบอร์รี่ใส่ปากกับของหมด เอา ช่วยแม่เก็บบลูเบอร์รี่ว่าซั่น เก็บเขาตะปากกับของ Ja. ฝนตกยามมื้อเช้าเบิดมื้อ มื้อแลงมาส่งแดดๆ ว่าซั่น โอ้ มาเก็บบลูเบอร์รี่กัน หน่วยบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็พอได้เก็บ พุ้นน่ะ อยู่ในเบิ่งดูพุ้น เห็นบ่พุ้น เก็บ ขึ้นเทิงๆ พุ้นก็มี โอ้ ใส่เสื้อขาวมาเก็บบลูเบอร์รี่ไว้ได้ไหม Så små. Går det?
Ja, jeg har små.
ถ้วยใหญ่ๆ เลยนะ ถ้วยชามก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะนี่ ดู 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 Begynner å bli kaldt nå. Ferdig?
Det var ferdig, det er jo svart. Så det er ferdig. Jeg har nå.
ฮะ
Nei. Men han behøver jo ikke stå helt inn i kroken.
Vær så god.
Så kommer til å sitte og spise, så.
กินข้าวกัน หิวข้าวแล้ว หิวข้าว โมโหหิวแล้ว กินข้าวกัน
Blåse opp.